สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด เห็ดก็ตื่นตั้งแต่ตีสี่นะคะเนาะนึ่งข้าวสุกละ ตอนนี้แอด นึ่งกุ้งอยู่ นี่นึ่งข้าวสุกแล้วนี่สองติ๊บนะคะ ข้าวเหนียว ก็นึ่ง นึ่งกุ้งนี่ เอาถ่านเอานะ ให้ดู นึ่งกุ้ง อันนี้มันหลุด หัวจุกมันหลุด แล้วก็ จะไปทำน้ำจิ้ม ก็จะไปทำน้ำจิ้มนะคะนะ ตรงนี้ พริก ครก เอากระเทียมก่อนนะ สวัสดียามเช้า สวัสดีค่ะ เทียม พริกสด อากาศก็ไม่ค่อยหนาวหรอกก็เย็นเย็น โอ้ย
สบายดีพี่น้องปอไปทุก
โอ้ตกใจ
ล่าสุดนะท่านเราวันนี้ส่งมอบบ้านเราก็ตื่นเช้านะ คนบ้านเห็ดก็
เราก็ตื่นเช้าทุกวันแหละแต่อ้วน
ไม่มีอะไรทำนะท่านมาตำคกเล่นอยู่แถวนี้นะฮะ
อืมไม่มีอะไรทำหรอกคนบ้าน่ะ
ตื่นมาก็ปลุกผมตั้งแต่ตีสี่ตีห้า
ตาไปดูดินึ่งกุ้งอยู่ ในครัวน่ะ เดี๋ยวก็จะเอาออกอะ
ตอนนี้ คนบ้าเห็ดกำลังทำน้ำจิ้มเอ้ยน้ำจิ้ม เออ กำลังทำน้ำจิ้ม คุณบ้าเห็ดกำลังทำน้ำจิ้มนะท่าน อืม ตื่นมาแต่เช้านะท่าน เพื่อมาทำสิ่งนี้เตรียมไปหน้างาน วันนี้ก็เป็นวันสำคัญนะท่านส่งมอบบ้านนะฮะ อืม เป็นวันสำคัญส่งมอบบ้านนะฮะ ผมก็เป็นตัวแทนนะท่านเป็นตัวแทนของผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ในการส่งมอบบ้านนะฮะ อ่า เป็นตัวแทนของผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทั่วโลกนะ ที่สนับสนุนนะ ไม่ว่าสนับสนุนด้วยเงินนะ สนับสนุนด้วยการดูคลิป ดูโฆษณา วันนี้ผมก็เป็นตัวแทนนะท่าน ที่จะส่งมอบบ้านให้พ่อนิดนะ กับน้องโมจิอย่างเป็นทางการนะท่าน เออ หลังจากส่งมอบบ้านเสร็จเราก็คงจะไม่ค่อยได้มาแล้วล่ะนะ อาจจะมาช่วงนี้นะ หลังจากนี้ก็อาจจะอาจจะไปอยู่ เพราะว่าทำบ้านป้านงเนาะ ทำบ้านป้านงก็อาจจะแวบไปเอาทรายวันละนิดวันละหน่อยอยู่ เออ อ่านะ เดี๋ยวผมจะเข้าห้องน้ำก่อนทุกท่าน เอฟซีก็ดูคนบ้าทำไปเรื่อยๆ
โอเค คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ